มีวันสงกรานต์ค่ะ เรานะคะก็จะมาถึงเทศกาลที่มีความสุขนะคะ เพราะเป็นเทศกาลที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยเรื่องราวของนะคะ วันสงกรานต์นี่ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความรักแล้วก็มีแต่ความสุขนะคะ ในเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ไม่ว่าจะคิดอะไรนะคะ สมหวังท่วนทั่วทุกประการเลยค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะสำหรับคนที่สนใจที่จะดูดวงนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID มาได้นะคะ เราก็จะมีโปรโมชั่นดูดวงนะคะ 299 บาท ต่อคำถามนะคะ 6 ข้อ แล้วก็ดูดวง 1,000 บาทสำหรับโทรมาดูทางไลน์นะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะดูดวงในเรื่องราวของความรักการงานการเงินดูได้หมดโชคลาภด้วยนะคะ อันนี้ก็สำหรับคลิปดูดวงนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวของความรัก 12 ราศีนะคะ เราจะไม่ได้ลงนะคะ ทุกต้นเดือนแต่เราจะลงนะคะ ช่วงที่เราสะดวกกลางเดือนหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะดูดวงกันได้ อันนี้นะคะก็จะเป็น หินมงคลนะคะ ถ้าเกิดอยากได้กดติดตามค่ะ เดี๋ยวเราจะมีแจกนะคะ ส่วนนะคะคนที่ต้องการในเรื่องราวของนะคะ อยากได้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากรอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหินมงคลเห็นไหมคะ ก็จะมีนะคะ ไหมทองก็จะให้ในเรื่องราวของนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองไหมนาคให้ในเรื่องราวของโชคลาภเงินทอง แล้วก็ในเรื่องราวของนะคะ ความรักความพอใจ แล้วจะมีไหมนะคะสตรอเบอรี่เห็นไหมคะ เป็นไหมที่แบบออกแนวสีชมพูชมพูอย่างนี้เห็นไหมคะ เป็นไหมแดงที่แบบออกชมพูก็จะให้ในเรื่องราวของความรัก แล้วก็จะมีไหมดำขจัดปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้าย แล้วก็จะมีไหมแก้วอีก อันนี้บางทีนี่เกิน5สีก็จะต้องดูอันนี้นะคะ หลากหลายค่ะ เขาเรียกว่านะคะ Variety Course ก็คือจะเป็นหินมงคลหลากหลายสีนะคะ จะให้ในเรื่องราวของครบทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องราวของแบบ one stop ใส่เส้นเดียวได้หมดนะคะ อันนี้ก็ในราคาหลักร้อยก็สามารถที่จะแชทมาได้ค่ะ ก็จะมีนะคะ เพราะว่าแต่ละเส้นนี่ไม่เท่ากันบางทีนะคะ บางเส้นเนี่ย600 700 800 900 แล้วแต่หินแล้วก็คุณภาพของหินแล้วก็ข้อมือของคุณ บางคนก็ใส่ 19 เมตร บางคนก็ใส่ 18 17 เมตร 15 16 แล้วแต่ข้อมือ คุณแจ้งเรานะคะว่าคุณ น้ำหนักตัวเท่าไหร่ แล้วก็คืออยากได้แบบไหนนะคะ เราก็จะร้อยให้คุณนะคะแบบเราจะร้อยแบบตามน้ำหนักของตัวบุคคล แล้วก็ส่วนสูงรับรองค่ะ ใส่แล้วดีนะคะ มีคุณภาพหินแล้วหินคัดเกรด A แล้วก็เราปลุกเสกมาแล้วด้วยค่ะ หินเราเป็นหินคัดเกรด A นะคะ แล้วก็ปลุกเสกมาด้วยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่า หินของเราเนี่ยจะแบบว่า ไม่สวยหรืออะไรอย่างนี้เราเป็นหินคัดแล้วก็มีการปลุกเสกดูแลเป็นอย่างดีนะคะสำหรับนะคะ คนที่อยากจะเป็นหมอดูนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนดูดวงด้วยไพ่ยิปซีได้นะคะ เราก็จะมีนะคะไพ่แล้วก็คู่มือการเรียนแล้วคุณสามารถที่จะนัดเรียนกับเราออนไลน์ได้นะคะ หรืออยากได้วิชามาเรียนกันตัวต่อตัวก็ได้ค่ะ เราก็จะมีคอร์สนะคะ ให้กับคุณทั้งคอร์สออนไลน์ แล้วก็คอร์สเรียนนะคะ ตัวต่อตัวนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID มาได้นะคะ ก่อนเรียนนะคะ ก็ได้ดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะ ไปรับฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ
นี่นะคะเราจะมาดูดวงกันในเรื่องราวของความรักนะคะ ว่าความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะไพ่มีทั้งหมดนะคะ78ใบเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราล้างไพ่นะคะ ก็วิธีการดูของเราเราไม่ได้ลงคลิปทุกต้นเดือน แต่ว่าเราลงคลิปเวลาที่เราสะดวกดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเจอคลิปเราเมื่อไหร่ก็แสดงว่าคลิปของเราเนี่ยได้ลงใหม่นะคะ ดังนั้นก็ขอให้คุณเนี่ยมีแต่ คือเวลาที่คุณดูคลิปเนี่ยคุณก็จะต้องแบบ ดูแล้วก็คิดอะไรแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะแบบ ดูว่าเอ๊ะวันนี้เราลงคลิปเมื่อไหร่แล้วเดือนหน้าคุณหมดอายุคุณถึงมาดูนะคะ ก็คือแบบเราไม่ได้ลงทุกวันที่1อะไรเงี้ยเราจะลงทุกกลางเดือนอะไรเงี้ยอ่ะไพ่ใบแรกนะคะ The Chariot ค่ะนะคะ ก็เป็นไพ่ รถศึกนะคะไพ่ใบที่2นะคะ ก็เป็นไพ่ The Moon นี่เห็นไหมคะ ไพ่ The Moon The Chariot รถศึกไพ่ The Moon ไพ่ใบที่3นะคะไพ่ Nine of Wands 9คทา ไพ่นี้ก็จะเป็นไพ่เทพธิดานะคะ ก็จะมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าบางครั้งนี่จะมองเป็นไพ่พระราชาหรือไพ่เกี่ยวกับผู้ชาย แต่ว่าจะใช้ตัวละครเป็นผู้หญิงหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Queen of นะคะ Pentacle นะคะ หรือ Queen of Coins ก็คือ Queen เหรียญเกี่ยวกับราชินีเหรียญนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น8คทา เดี๋ยวเราจะมาอ่านไพ่กันนะคะ แล้วก็ความหมายของไพ่ ไพ่ใบแรกเนี่ยก็มีความหมายว่าช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรแล้วเนี่ย คุณจะต้องใช้แรงนะคะ ในการที่จะบุก ป่าฝ่าดงบุกตะลุย แล้วก็ทำอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างช่วงนี้ค่ะ มันถึงจะทำให้ชีวิตของคุณในเรื่องราวของความรักเนี่ยประสบความสำเร็จบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยทำไมถึงจะต้องมีเรื่องทำนู่นทำนี่มีอะไรให้ทำเยอะดังนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะบุกตะลุยแล้วก็สามารถที่จะทำอะไรได้ประสบความสำเร็จค่ะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าตัวของคุณเองเนี่ย มีอะไรที่ทำได้ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนคนรักของคุณช่วงนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีความน้อยอกน้อยใจ มีความรู้สึกที่เรียกว่าคุณเป็นคนที่ซีเรียสหรืออะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยทำไมถึงแบบว่าทำอะไรด้วยความที่รู้สึกว่าไม่กระตือรือร้นไม่ใส่ใจเธอเลยนะคะ ดังนั้นเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณก็ต้องพยายามแล้วก็ใส่ใจ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยเติบโตและมีอะไรที่ดีๆมากมายเลยนะคะ ดังนั้นก็ขอให้คุณเนี่ยมีเรื่องราวความรักที่ดีค่ะ ดังนั้นเรื่องราวความรักที่ดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันก็จะโอเคและจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เจิดจรัสค่ะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ จะมีใครก็จะมีอารมณ์น้อยใจไปได้ ส่วนนะคะ คนรอบข้างของคุณกัลยาณีเนี่ยเขาก็จะแบบค่อนข้างดีกับคุณ ก็คือจะช่วยต่อเติมแรงกายแรงใจแล้วก็มีสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ เขาก็จะแบบช่วยคุณหรือทำอะไรได้ ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะดีงามมากมายเลย ส่วนนะคะ ในเรื่องราวของคนรอบข้างหรือคนรอบตัวของคุณเนี่ยมันก็จะมีอะไรที่แบบว่ามีอะไรที่บรรเจิดเลิศล้ำและมีอะไรที่ดีงามเกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นก็ขอให้คุณเนี่ยมีแต่เรื่องดีๆและมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ส่วนตัวของคุณช่วงระยะนี้เนี่ยคนรอบข้างเขาจะมีความโดดเด่นเรื่องการเงิน จะคอยช่วยเหลือแล้วก็อุปถัมภ์ค้ำจุนแล้วก็ทำอะไรดีๆให้กับคุณค่ะ คุณก็ไม่ต้องกังวลหรือไม่ต้องไปซีเรียสหรือไม่ต้องเครียดนะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าความรักเนี่ยเป็นไปได้ในทิศทางที่โอเค ขอให้คุณเนี่ยมีแต่ทิศทางที่บวกและทำอะไรที่ดีๆ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราวที่มีความสุขแล้วก็มีเรื่องราวที่ดีๆนะคะ ส่วนช่วงระยะนี้ทำอะไรจะรู้สึกว่าติดขัด หรือว่าทำอะไรไม่ได้ดั่งใจวิธีการก็คือคุณควรที่จะออกไปหาอะไรใหม่ๆทำร่วมกับคนรัก คือไปถ้าทะเลาะกันเนี่ยแล้วเขาน้อยใจคุณเนี่ยก็คือช่วงนี้คุณอาจจะแบบงานยุ่งต้องไปนู่นมานี่นะคะ หรือว่าบุกตะลุย ดังนั้นเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยก็ควรที่จะแบบไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องไปใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าตัวของคุณเองเนี่ยมีความสุขแล้วมีอะไรที่เรารู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยจะดีงามหรือมีอะไรที่ดีๆเนี่ยทุกอย่างมันก็จะแบบ โอเค ดังนั้นเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยคุณก็ควรที่จะ คุยแล้วก็ไม่คิดเยอะไม่คิดมากแล้วก็ทำอะไรดีๆให้กับคนรอบข้างนะคะ ช่วงนี้บางครั้งเนี่ยคุณก็อาจจะรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ทำอะไรแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยดีไม่ค่อยอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าทำอะไรรู้สึกว่ามันตีบตันหรือมันแบบมีเรื่องอะไรให้คิดเยอะให้คิดมาก ดังนั้นคุณก็ไม่ต้องไปคิดเยอะ คุณควรที่จะคิดอะไรที่แบบ เบาๆบางๆไม่ต้องคิดเยอะค่ะ คือเหมือนกับ ทำอะไรด้วยความที่รู้สึกว่าคิดน้อยๆทำน้อยๆแล้วทุกอย่างมันก็จะโอเค ดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะทำอะไรให้รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันดีงามมันไม่ต้องแบบไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดมากแล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่า ความรักของคุณในระยะนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างเติบโตแล้วเมื่อมันค่อนข้างเติบโตแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเป็นไปอย่างที่คุณชอบหรือคุณบอกกล่าว ดังนั้นนะคะ คุณก็ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องไปทำอะไรให้ที่รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันมีอะไรซับซ้อนหรืออะไรนะคะ คุณควรที่จะอยู่ด้วยความที่รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของคุณเป็นไปในทิศทางที่บวก แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างมันโอเค ดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณก็ควรที่จะมีอะไรที่ดีๆเข้ามา แล้วคุณก็ควรที่จะทำอะไรด้วยความที่รู้สึกว่า ไม่ติดขัดไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะรู้สึกว่าทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีความเจริญเติบโตและมีความก้าวหน้าแล้วทุกอย่างมันก็จะเกิดผลดี แล้วเมื่อเกิดผลดีแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเห็นหนทางดีๆได้ค่ะ ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยคุณซีเรียสหรือคุณทำอะไรที่รู้สึกว่ามันเคร่งเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ควรที่จะแบบทำอะไรด้วยความที่รู้สึกว่ามัน มันแบบ มันหายไปมันมีอะไรที่ดีๆแล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยมันมีแต่เรื่องที่ดีๆแล้วก็เป็นอะไรที่มีความเข้าใจที่ดีนะคะคุณก็ควรที่จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีเรื่องอะไรที่แบบเจิดจรัสและทำอะไรด้วยความรู้สึกที่แบบ มีความสุขนะคะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกคุณก็ทำอะไรใหม่ๆพอคุณเริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็จะแบบโอเคปิ๊งสวยงามดีมากเลยช่วงนี้นะคะคุณเริ่มทำอะไรใหม่ๆกับคนรักไม่ว่าจะเป็นนะคะการไปนู่นมานี่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจะเริ่มรู้สึกว่าความรักของเราเนี่ยมีแต่เรื่องที่สวยงามมีแต่เรื่องที่ดีๆและมีอะไรที่แบบ โอเคเป๊ะปังเวอร์นะคะดังนั้นคุณก็ควรที่จะเริ่มต้น แล้วก็ทำอะไรที่ดีๆแล้วพอคุณเริ่มต้นแล้วทำอะไรที่ดีๆเนี่ยทุกอย่างมันก็จะโอเค ทุกอย่างก็จะสวยงามแล้วก็มองเห็นแล้วก็ทำอะไรที่รู้สึกว่ามันมีสิ่งดีๆก้าวเข้ามาดังนั้นนะคะไม่ต้องห่วงว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันมีเรื่องอะไรซับซ้อนหรือมีเรื่องอะไรที่แบบ ไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันมีแต่เรื่องที่ดีๆแล้วก็มีอะไรที่ดีๆเข้ามานะคะ ดังนั้นนะคะก็ขอให้คุณมีแต่ความสุขแล้วก็คิดสิ่งใดนะคะก็ขอคิดอะไรใหม่ๆและทำอะไรใหม่ๆด้วยความคิดที่ดีๆเมื่อคุณคิดอะไรใหม่ๆและทำอะไรด้วยความคิดที่เป็นสิ่งที่ดีแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ยจะสดใสแล้วก็สวยงามและมีแต่เรื่องที่อะไรที่เราจะคิดได้แบบเต็มที่เต็มอิ่มแล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันมีแต่เรื่องที่ดีๆแล้วก็ความสุขเข้ามาขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็มีความรักชุ่มฉ่ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้นะคะขอให้มีแต่ความสุขเฮงๆปังๆค่ะถ้าคนรักของคุณนี่น้อยใจเนี่ยคุณก็อย่าซีเรียสหรืออย่าเครียดอย่าคิดมากนะคะทุกอย่างของคุณก็จะโอเคแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยคุณก็จะเป็นอะไรที่แสนดีค่ะถ้ายังไงกดติดตามคลิปเทพธิดาพยากรณ์นะคะครบ 20,000 คนแล้วเราจะมีของรางวัลสุ่มแจกค่ะ